ข่าวสั้นทันเหตุการณ์ สพป อุดรธานีเขต 3
วันศุกร์ที่ 16 มิถุนายน 2566 นายประสิทธิ์ ชัยวงศ์ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต 3 เป็นประธานในพิธีการประชุมข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา กลุ่มโรงเรียนบ้านดุงหนึ่ง โดยมีนายบุญกอง บุตรดีคำ ดร.ลัคนากร ทรงถิ่น ดร.สิริกัญญา ดอนคอนชุม และนางสาวสิรินิภา ทองดอนวงศ์ ศึกษานิเทศก์ในสังกัด เป็นคณะติดตามการประชุมการดำเนินงานในครั้งนี้ ณ หอประชุมโรงเรียนบ้านดุงวิทยา อำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรธานี
และทั้งหมดนี้คือข่าวสั้นทันเหตุการณ์ สพป อุดรธานีเขต 3 สวัสดีค่ะ